ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะแม่ แม่คะ แม่พอจะสละเวลาของแม่มาช่วยตองเลี้ยงลูกหน่อยได้ไหมคะ คือ ตองอยากจะออกไปหางานทำเองแล้วอะค่ะ
ตอง ตอนเนี้ยแกจะรีบออกไปทำอะไร ลูกแกยังไม่ได้ครบขวบเลยนะ รอให้เขาครบขวบหนึ่งก่อน แกก็ค่อยออกไปทำงานก็ได้ และเดี๋ยวแม่จะไปเลี้ยงลูกให้แกเอง และเด็กมันยังเล็กอยู่ขนาดเนี้ย แล้วถ้าแกออกไปทำงานจะให้นมลูกยังไง
แม่คะ ตองไม่อยากใช้ชีวิตประหยัดแบบนี้แล้วอะค่ะ พี่น็อตอะ เขาขี้เหนียวกับตองมากเกินไปแล้วนะคะแม่ คือเขาให้ตองอยู่บ้านทำงานบ้านแล้วก็ให้ตองคอยเลี้ยงลูก แล้วก็ให้เงินตองไว้ใช้ทุกเดือนเดือนละสามพัน แต่ตองอะ น้ำนมก็ไม่ค่อยออก ตองก็เลยต้องให้ลูกกินนมผงแล้วไหนจะค่าใช้จ่ายอื่นๆของลูกค่าผ้าอ้อมค่าใช้จ่ายอื่นๆในบ้านอีกอะ รวมๆแล้วสามพันเนี่ยมันก็แทบไม่พอเลยด้วยซ้ำอะ ตองก็เลยต้องไปขอเงินเขาอะค่ะ แต่พอตองไปขอเงินเขาอะเขาก็ทำหน้าไม่พอใจตลอดแล้วเขาก็ชอบบอกว่าตองอะอยู่บ้านเฉยๆแต่ชอบขอเงินเขาใช้เงินสิ้นเปลือง แม่คะ ต้องเบื่อชีวิตแบบนี้แล้วอะค่ะตองไม่อยากใช้ชีวิตประหยัดขนาดนี้อะแล้วตองก็เบื่อเขาด้วย
อะไรเนี่ย ลูกชายของแม่มันทำไมถึงงกขนาดนี้ ตอนเนี้ย ลูกแกยังเล็ก ต้องใช้เงินเยอะแยะไปหมด ให้เงินแค่สามพันแค่เนี้ย มันจะพอได้ยังไงกัน อย่างเงี้ยมันเกินไปจริงๆ ได้ งั้นเดี๋ยวแม่จะรีบโทรไปหามันเดี๋ยวนี้เลย ว่าทำไมถึงได้งกขนาดนี้
แม่ไม่ต้องโทรไปหรอกค่ะ แม่คะ แม่รู้ไหมคะว่าตอนที่ตองท้องอะตองแพ้ท้องมากเลยค่ะ แพ้ถึงขนาดว่าตองต้องหยุดงานแล้วก็ออกมาอยู่บ้าน ตอนแรกๆอะ ตองก็ยังพอมีเงินของตัวเองนะคะ ตองยังได้เอาเงินของตัวเองเนี่ยมาใช้จ่ายในบ้านได้ แต่พอต่อไปใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยเงินมันก็หมด แล้วตองก็ต้องกลับไปขอเงินเขา พอตองขอเงินเขาอะเขาก็ชอบทำหน้าตาบึ้งตึงชอบทำหน้าเครียดใส่ตองตลอดเลยอะ
ตอง ตอนที่แกแต่งงาน แกไม่ได้มีเงินสินสอดแปดแสนหรือยังไง
แม่คะ ไอ้เงินสินสอดอะตองไม่กล้าไปแตะหรอกนะคะ ตองตั้งใจเอาไว้แล้วค่ะแม่ ว่าเงินก้อนนั้นเนี่ยตองจะเก็บเอาไว้ให้ลูก เพราะยังไงต่อไปในอนาคตเนี่ยลูกก็ต้องใช้เงินอีกเยอะ ไหนจะค่าเข้าโรงเรียนเรียนหนังสือเนี่ยมีค่าใช้จ่ายตั้งเยอะอะ ตองเลยตั้งใจการเงินเอาไว้ให้กับลูกค่ะ
ดีมากเลยลูก ความคิดของแกมันดีมากเลย งั้นเดี๋ยวแม่รีบไปเก็บของแป๊บหนึ่ง และจะรีบไปช่วยแกเลี้ยงลูกนะลูก
ค่ะขอบคุณนะคะแม่ อ้าว แม่คะ สวัสดีค่ะ แม่ไปนั่งก่อนนะคะ
จ้ะ
แม่คะ ตองต้องขอบคุณแม่มากเลยนะคะ ที่แม่ยอมมาช่วยตองถึงนี่อะ
ตองเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะลูกจะมาขอบคุณแม่ทำไมล่ะเออว่าแต่ตองได้งานทำแล้วเหรอลูกตองการเลี้ยงลูกอยู่บ้านเนี่ยมันใช้เงินมากมายเลยนะลูกทำไมตองถึงไม่บอกแม่ล่ะแม่จะได้เตรียมเงินไว้ให้แม่ก็มีเงินบำนาญอยู่แม่จะได้แบ่งเบาภาระของตองได้ไงลูก
แม่คะ แม่เก็บเงินของแม่ไว้เถอะค่ะ ตองรับเงินแม่ไม่ได้หรอก ยังไงตอนเนี้ย ลูกตองก็หกเดือนแล้วค่ะแม่ แล้วร่างกายตองก็แข็งแรงดีขึ้นมากแล้วด้วย ตองอยากจะกลับไปทำงานเองมากกว่าค่ะ ตองเองก็จบปริญญาตรี มีประสบการณ์การทำงาน ถ้าจะหางานดีๆทำสักงานหนึ่งเนี่ย มันคงไม่ยากหรอกค่ะ แล้วตองก็ดูงานไว้สองสามที่แล้วนะคะแม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยตองจะไปสัมภาษณ์งานค่ะ
งั้นแกก็วางใจได้เลยฝากลูกไว้กับแม่แล้วพรุ่งนี้แกก็ไปทำงานให้เต็มที่เลยนะลูกเออตองและเนี่ยไอ้ลูกชายตัวดีของแม่มันกลับมาบ้านหรือยัง
อ๋อ พอดีเลยค่ะ พี่น้องเขาเพิ่งโทรมาบอกอะค่ะว่าวันนี้เขาทำโอทีอาจจะกลับดึกหน่อย แต่ว่าตองยังไม่ได้บอกเขานะคะว่าแม่มาแล้ว
อืม
อืม โอเคเลยนะครับ ถ้างั้นผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ทีมของผม
จริงเหรอคะ
จริงสิครับแล้วคุณมาเริ่มงานวันจันทร์ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ
ขอบคุณจริงๆค่ะ
นี่ครับ
โอ้ย ทำไมมันเมื่อยตัวแบบนี้วะ โอ้ ตีสองเหรอเนี่ย ฮัลโหลครับแม่
นี่น็อต ตอนนี้แกอยู่ไหนเนี่ยนี่มันก็ห้าทุ่มแล้วนะแกยังไม่กลับบ้านมาอีกหรอ
นี่ แม่รู้ได้ไงครับว่าผมยังไม่กลับ หรือว่าตองโทรไปฟ้องแม่ครับ
ไม่ต้องให้ตองบอกฉันหรอกฉันก็รู้เองได้วันๆน่ะแกเอาแต่ไปนู่นไปนี่แกยุ่งอะไรนักหนาฉันน่ะมาอยู่บ้านแกต้องสองวันแล้วแกไม่รู้เลยเหรอ
อะไรนะครับแม่ นี่ แม่มาอยู่บ้านผมเหรอ แล้วแม่มาตอนไหนทำไมตองไม่เห็นบอกผมเลยอะ
แกไม่ต้องไปว่าอะไรตองเลยฉันเป็นคนสั่งตองเองว่าไม่ให้บอกแก อยากรู้ว่าแกสนใจบ้านนี้แค่ไหน เมียแกเลี้ยงลูกทำงานบ้านทุกอย่างอยู่คนเดียวและดูแกสิกลับบ้านตีหนึ่งตีสองแกคิดว่าแค่เงียบมันไม่มีปัญหาหรอเป็นเพราะเขารักแกไม่อยากทะเลาะกับแก
แม่ครับ แม่พูดแบบนี้มันทำให้ผมเสียใจมากเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้แย่อะไรนี่ ทั้งหน้าตาดี หล่อก็หล่อ สาวก็เยอะ แม่ครับ แม่ดูตองตอนนี้สิ วันๆไม่ทำอะไรเอาแต่อยู่บ้าน เอาแต่กินเอาแต่นอน ตอนเนี้ย อ้วนจนที่ผมจำแทบไม่ได้เลยนะครับ
แกนี่ไม่เข้าใจอะไรเลยจริงๆถ้าเขาไม่กินอ่ะเขาจะมีนมให้หลานฉันกินเหรอตองอาจจะไม่ไปทำงานแต่เขาทำงานบ้านทุกอย่างดูสิเงินที่แกให้สามพันอ่ะแกคิดว่ามันพอเหรอไหนจะค่านมค่าอาหารค่าผ้าอ้อม ของพวกเนี้ยมันได้มาฟรีๆเหรอ
แม่ครับ ผมนี่แหละครับที่เลี้ยงดูตองตั้งแต่ที่ตองท้อง ยันตอนเนี้ยตองก็ยังขอเงินผมทุกวันอยู่เลย แม่ครับ ถ้าตองเขาลำบากนักเนี่ย ก็ไปขอเงินที่แม่เขาสิ แม่เขารวยขนาดนั้นเนี่ย ขอแค่นิดหน่อยเนี่ยจะเป็นอะไรไปครับ ยังไงเขาก็ให้อยู่แล้ว
นี่ตะน็อตฉันถามแกหน่อยเถอะแม่เขาไปติดหนี้แกตอนไหนและทำไมเขาต้องเอาเงินมาให้แกด้วยที่ตองเขาอยู่เงียบๆอ่ะเพราะเขารักแกเขาไม่อยากให้ใครมาดูถูกแกถ้าเขาไม่รักแกเขากลับไปอยู่บ้านแม่เขาแล้วและบ้านที่พวกแกอยู่ตอนเนี้ยแกไม่รู้หรอว่าใครซื้อให้และที่ฉันมาบ้านแกตอนเนี้ยเพราะว่าตองอ่ะเขาจะไปทำงาน ฉันเลยมาเลี้ยงหลานให้ไม่อย่างนั้นใครจะมาช่วยตอง
แม่อุตส่าห์ลำบากมาถึงในเมือง ทั้งๆที่แม่ก็เมารถ แล้วทำไมไม่ให้แม่ยายเนี่ยเขาช่วยเลี้ยงหลานไปหน่อยครับ
เพราะตองเขาไม่อยากให้แม่เขารู้ว่าแกเป็นแบบนี้เพราะเขารักแกเขาปกป้องแกและแกไม่เคยคิดบ้างเลยเหรอและถ้าแม่เขารู้ความจริงแกก็คงไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แกโชคดีแค่ไหนแล้วที่เขายังรักแกยังอดทนอยู่กับแกอยู่
แม่ครับ เท่าที่ผม ฟังแม่พูดมาทั้งหมดแล้วเนี่ย ผมเริ่มรู้แล้วครับว่าผมผิดจริงๆอะ เดี๋ยวผมจะรีบกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยครับ
ดีเลยพรุ่งนี้มันเป็นวันอาทิตย์ เป็นวันเกิดของตองแกก็อย่าไปไหนล่ะแกก็ไปชวนแม่ยายแกมากินข้าวที่บ้านเราเดี๋ยวฉันน่ะจะจัดอาหารโต๊ะใหญ่ให้เลยทุกคนไม่ได้เจอกันนานแล้วงั้นเดี๋ยวเราฉลองจัดวันเกิดให้ตองดีกว่า
ผมเข้าใจแล้วครับแม่เดี๋ยวผมจะจัดการทุกอย่างเองครับแม่อย่าเพิ่งเอาเรื่องนี้ไปบอกตองก่อนนะครับ ผมอยากจะเซอร์ไพรส์ตองอะครับ
ได้สิน็อตแหมแกยอมฟังฉันแบบเนี้ยฉันดีใจมากเลยนะน็อตโอเคลูกงั้นตามนี้นะ
ครับ อ่ะครับแม่เดี๋ยวผมช่วยครับ
ใช่จ้ะ
เอ้าแม่ แม่จะมาทำไมไม่บอกตองก่อนล่ะคะ
ก็มาวันเกิดลูกสาวสุดที่รักของแม่ไงจ๊ะ
ขอบคุณนะคะ
จ้า
สุขสันต์วันเกิดนะครับเบฟ นี่ครับ
ขอบคุณนะคะ
ที่ผ่านมานะ พี่ต้องขอโทษด้วยนะ ที่ ละเลยตองมาตลอดเลยอะ
ไม่เป็นไรแล้วค่ะแค่นี้ก็ดีมากแล้วค่ะ
นั้นอย่างนี้ทุกคนมาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วงั้นเรามาเป่าเค้กกันเถอะ
ปีเนี้ยถือว่าเป็นปีที่ดีมากๆเลยนะลูก ทุกคนอยู่กันพร้อมหน้า ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านี้ละ
จริงๆด้วยค่ะ ทุกคนคะตองมีข่าวดีอยากจะบอกทุกคนค่ะ ตองไปสัมภาษณ์งานมาตองได้ทำงานแล้วนะคะ
โอ้โหตองแม่ดีใจด้วยนะลูกต่อไปอ่ะตองอ่ะก็จะได้เป็นตัวของตัวเองแล้วนี่ตาน็อตอีกหน่อยอ่ะแกต้องมาช่วยฉันเลี้ยงลูกของแกด้วยนะเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วครับแม่ ตอง พี่ยินดีกับตองด้วยนะ พี่ต้องขอโทษตองจริงๆ ตองเนี่ยเป็นเมียพี่แท้ๆ แต่ก่อนหน้าเนี้ย พี่ไม่เคยสนใจตองเลย พี่ควรจะดูแลตองให้ดีกว่านี้ ตอนเนี้ย พี่รู้สึกผิดมากจริงๆเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ยังไงเรื่องมันก็ผ่านไปแล้ว ให้มันผ่านไปเถอะนะคะ ยังไงเราก็เป็นครอบครัวเดียวกัน ตองว่าเรามาเริ่มต้นกันใหม่ มาทำให้ครอบครัวของเราเนี่ยอบอุ่นแล้วก็มีความสุขดีกว่านะคะ ทุกคนเห็นด้วยเหมือนกันไหมคะ ยังไงคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ
อย่าลืมกดหัวใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราด้วยนะครับ
ไปเราไปร่วมฉลองกันเถอะทุกคน
แม่มานั่งนี่ดีกว่านะคะ มาค่ะ บ้านจะอบอุ่นได้ ไม่ใช่เพราะมันสวยงาม แต่เพราะมีคนในบ้านเรียนรู้ที่จะเข้าใจกัน